สวัสดีทุกคนอยู่ผมเฟรมคิง ยุงแม่งเยอะชิบหายเอายางยุงมาจุดดิ เอายางยุงจุดไป มาเข้าเรื่อง ทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าผมเป็น training เขาเรียกว่า training เหรอวะ ไอ้พวกนักกล้ามเขาเรียกว่าอะไร ก็เป็นนักกล้ามมือสมัครเล่นนะ วันนี้ผมมาสอนทุกคน เล่นกล้ามนะครับด้วยบาร์เบลอันเดียวที่บ้าน หนัก10 โลนะอันนี้ จริงๆผมมีไอ้แผ่นน้ำหนักอีกหลายอันเลย แต่ผมไม่มีแบบไม่มีที่มันใส่เพิ่มอ่ะไม่มีเกลียวไว้เนี่ยไม่มีเกลียวเนี่ยเกลียวมันล็อกนี่เลยทุกคน อู้ ล่วงไม่มีเกลียว นี่เลยนะ มันไม่มีเกลียวล็อกนะถ้าผมปล่อยมันก็จะร่วง เห็นปะมันจะร่วง นี่ผมมีอีกเป็นไงล่ะอย่างนี้เลย ถ้าใส่รวมกันทั้งหมดก็จะกลายเป็น20 โลนะ ถ้าประกอบอย่างเงี้ยมันต้องประกอบเป็นบาร์เบล แต่ ผมไม่อยากยกแบบบาร์เบลผมจะอยากยกแบบ ดัมเบลนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสั่งมาให้ดู สั่ง เกลียวล็อกอะ แผ่นหนึ่งหนัก 2.5 กิโลนะ ถ้าเป็นบาร์เบลก็ ลงกับบาร์เบลก็20 โล 20 อ่ะ เขาเลือก วิธีที่เราจะเล่นกล้ามใช่ไหม เราต้องเลือกน้ำหนักที่มันเหมาะสมกับเรากัน เช่น ยกให้ได้30 ครั้ง ยกให้ได้30 ครั้งนะ หรือไม่ต้องเกิน30 ครั้งก็ได้เอาให้เราแบบเหนื่อยจนยกไม่ไหวอะ มาทำให้ดูท่านี้เลยท่าประจำผม โอ้โหขาตั้งโทรศัพท์กูหายไปไหนวะ จะเอตัวเองเรามาแล้วที่ตั้งโทรศัพท์ หนึ่งนะถอด เอ้ยแต่ตัวนี้มันหมุนได้รอบๆเลยเอ้ยหมุนได้รอบเลย ก็ใช้ได้อยู่นะ หมุนได้รอบเลย โอเคถอดออกมา ใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่ทีจอกับแตก ไอตัวที่เราใส่ไปเมื่อกี้นี้ เริ่มครับยุงก็เยอะละผมเพิ่งกินข้าวเสร็จนะ นี่ปรับลงได้ด้วย โอเคเป็นไง ท่านี้นะครับ ผมยกขึ้น ปุ๊บ ประมาณให้ผมจนกว่าเหนื่อยผมจะได้ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นับดูนะ3ค่อยๆยก4 5ค่อยๆปล่อย และ6แต่ยุงมันกัด7ปุ๊บ8 9ทุกคน มืดจังวะ มือสมัครเล่นนะต้องใช้เนี่ยไปก่อน <laughs> กลายเป็นตัวอะไรแล้ววะ นี่เปิดอย่างนี้ อุบาทว่ะ ใส่แก้วนั้นเป็นโคมอะ นี่ไงแล้ว ยังไง เจาะเหมือนเดิม มาเดี๋ยวทุกคนดูนะ1เอ้ย10เท่าไหร่วะ อ่ะ10 11
เดี๋ยวได้โฟมไปไหนล่ะ
12 4เอ้ยรถมาว่ะ อันนี้ถือว่าขี้โกงนะในการพักเซต ถ้าพักนี่มันไม่ได้ครับมันขี้โกงเกินไป นี่ทำไมต้องก่อนเมื่อกี้มันหมุน มา เท่าไหร่แล้ววะ เริ่ม10มาเลย11 12 13 4 15 16 7 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30โอ้ 31 32 33 34 35 36 37 38 39โอ้โห40ไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ไหวแล้ว
Wow.
เป็นไงเซตหนึ่งก็40ครั้งนะเล่นเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าเราจะเหนื่อยแบบสัสๆอะ ซึ่งปกติผมยก30ครั้งนะ ผมยก30ครั้งแต่ทำไมวันนี้ผมยกได้40ครั้ง เพราะอะไรเพราะมีแรงบันดาลใจคือกล้อง คือท่านผู้ชมในการดู มา ข้างนี้ต่อครับข้างนี้พักไว้ก่อน40รอบแล้ว ขึ้นปะทุกคนมันเห็นไหม แต่ผมส่องในกระจกมันขึ้นมากเลยนะกล้ามเนี่ย ขึ้นเยอะสัสๆเลยอะ มาอันต่อไป อันนี้ครับ เหมือนเดิมเลย3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21โอ้ย 22 23 24 25 26 27 28ไม่ไหวละ29 30โอ้โห ข้างซ้ายผมตันแค่30สงสัยวันนั้นผมยกข้างซ้ายไง ข้างที่แข็งแรงสุดข้างขวา เพราะอะไร เพราะนะครับถ้าผมเหนื่อยอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเทรนเนอร์เขาสอนอย่างนี้ป่ะวะ ผมอาจจะสอนผิดก็ได้นะ แต่นี่คือสไตล์ผมไง ผมเล่นของผมเองผมไม่แทบไม่ได้ดูใครเลย มันก็มีขึ้นมาเองกล้าม แล้วก็ ถ้าผมหนักเกินไปใช่ไหมผมก็จะเอาออกสัก2แผ่น เราจะเอาออกแผ่นหนึ่งไม่ได้นะ เพราะถ้าเราเอาออกแผ่นหนึ่งอะ เนี่ยเดี๋ยว ถ้าออกแผ่นหนึ่งใช่ไหม มันก็จะเป็นเงี้ยข้างนึงหนักข้างนึงไม่หนักมันก็ไม่สมดุลนะ โอ้ย ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย ใจเย็นนะ ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบ มา ชิวๆนะใครมีอะไรทำก็ดูผมเล่นได้ ออกกำลังกายวันนี้ชิวๆนะครับ คลิปนี้ผมตัดต่อหรือเปล่านะครับต้องดูได้เพราะว่าผมจะตัดต่อหรือเปล่า เพราะว่าเสียงมันเบานะเสียงคลิปอาจจะไม่ได้ตัดต่อมากนะครับ อาจจะตัดแค่บางฉากออก เสียงมันเข้าไหมเนี่ยเสียงผมดังไหม เสียงเพลงบ้านอื่นเข้าแต่เสียงผมไม่เข้าเนี่ยไม่เอานะ เป็นไง แล้วแค่นี้ก็หนักแล้วนะ ทุกคนดูกองนี่ผมเป็นไง กองบาร์เบลผมแล้วก็ นี่มีขนาดอีก เอาให้ดู โอ้นี่ อันนี้แผ่นเล็กนะ จะมี 1.5 1.25 กิโล2แผ่นแล้วก็ จะมี1กิโล2แผ่น เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อน อย่าพูดดีกว่า แผ่นดัมเบลโคตรเยอะเลย มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ รอก่อน หนึ่ง กี่รอบดี60รอบ2 3 4 5นับเองนะนับกันเองอันนี้6ละ11พอมันเบาเกินไปอ่ะ เดี๋ยวเพิ่มน้ำหนักดีกว่า โอเค11แล้วเอ้ยอีกครั้งหนึ่ง มา ท่าต่อไปนะครับเป็นท่านี้ คือเราเอาเงี้ยไว้ข้างหลังแล้วก็เล่นเงี้ย ปึ๊บ ซึ่งมันมีมาคอนเซอร์ใครอยู่ข้างบน เฮ้ยโฟมไม้คนเสื้อใครใส่ให้ขอนไว้นี่วะ ก็ของโคตรชัดเย็ดเข้ มาต่อครับ นี่เลย งานมาโซนไหนดี กี่รอบเลยทุกคน30 รอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30โอ้โห บอกเลยแต่ละวันผมเล่นไม่ครบเซตสักครั้งแต่กล้ามมันขึ้นนะ สิ่งที่สำคัญเลยคืออย่าเล่นหนักเกินไปนะครับหาเวลาพักผ่อนให้ร่างกายบ้างเช่นแบบยิมเราไม่ต้องไปบ่อยก็ได้ยิม เราไม่ต้องไปบ่อยก็ได้ เราไปแค่สัปดาห์ละ2 ครั้งพอ ประมาณเราไปวัน อาทิตย์เนี้ยวันอาทิตย์ เราไปอีกทีนึงก็คือวันศุกร์ ประมาณนี้เลย ที่สำคัญก็คือนอนให้เพียงพอกินโปรตีนให้เยอะนะครับ แต่ผมอะเลือกกินไม่ได้เข้าใจไหม สำหรับวันนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับในการ เล่นกล้ามแล้วก็คุยเล่นกันนะครับส่วนคลิปไหมครับ คงอีกยาวนานในการที่ ผมจะลงนะคงอีกนานเลย เฮ้ยทุกคน ยังไม่เห็นผมใส่แว่น เดี๋ยว ไง ผมเป็นเด็กแว่นนะรู้ไหม ผมเป็นเด็กแว่น แต่เขามองว่าผมอ่อนแอ ดูกูอ่อนแอเหรอกูอ่อนแอเหรอมึงดูกล้ามกูซะก่อนซัดหน้ามึงลงด้วยกัน บ๊ายบาย